สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาค่ะ กินยำผลไม้กันค่ะ น่าทานมากเลยดูดิมีปูจืดด้วยค่ะใส่ปูจืดด้วย แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลแดง สับปะรด แซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ หอมหอมผลไม้ มีส้มด้วย <laughs> อร่อย ปูจืด เนื้อหวานมาก อร่อย แซ่บ ข้าวโพดมะเขือเทศ ถั่ว คำนี้ มีทั้งมะเขือเทศ สับปะรดแอปเปิ้ลถั่วแล้วก็ข้าวโพดค่ะแครอทด้วยนิดนึง ครับ ถั่วฝักยาว <laughs> จะเอาเข้าปากแล้วยังหันมาพูด กินอยู่ก็น้ำลายยังไหลโอ้ยอร่อยค่ะ ส้ม สับปะรด มะม่วงมะเขือเทศ คำนี้ วิตามินซีสูงมาก <laughs> ปูอร่อย พริก3 เม็ดพอดี ไม่เผ็ดมาก ไม่แสบท้องมาก <laughs> อายุเยอะแล้วกินเผ็ด กินเผ็ดมากก็ไม่ดีค่ะ สงสารลำไส้สงสารกระเพาะ <laughs> ใช่ไหมคะ โอเค กินผลไม้รสเปรี้ยวก็ปั่นป่วนพอแล้วค่ะ แต่ก็ชอบ <laughs> ใช่ไหมคะ ใครชอบมั่ง นี่เลยค่ะมะเขือเทศสับปะรดแอปเปิ้ลอร่อย กับแตงกวาก็เข้ากัน อร่อยมากตำผลไม้ ตำผลไม้รวม เอ้ย <laughs> พูดผิดพูดถูกตำผลไม้รวม อร่อยมาก ใส่ปูจืด บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆทุกคน ไปก่อนค่ะ